เช้าวันที่แดดออกที่สุด โอ้ ไปไหนวะวันนี้ แซมไปไหนวันนี้
โอ้ อะไรจะ
ไปไหนวันนี้ไปไหน
บอกมาปุ๊บก็จะตามมาเลยเนาะ
ไปไหนวันนี้
ไปครับต่อครับ
ไปงัดต่ออีกแล้ว ปุงกีก็ขาดฉีกขาด วันนี้ภารกิจแซมวิ่งไปงัดต่ออีกแล้วครับ เดี๋ยวดูปุงกีกัน โรงรถเราก็จะย้ายออกแล้วครับ โอ้ปุงกียังใช้ได้อยู่ เคอยู่ เดี๋ยวเราตรวจสอบ ซีนอย่างนั้นวันนั้นเราไป ดูเอาไปทำงานดูว่ามันรั่วไหม นี่หนึ่งจุด ไม่มีรอยรั่วครับ เราไปทดลองประมาณหนึ่งชั่วโมง ถึงหรือเปล่าไม่รู้ อันนี้จุดที่สองครับ ก็แห้งสนิทอยู่ เดี๋ยวมาดูจุดที่สาม แซมพิงมีล้างเรือ ดูว่าคราบอะไร <laughs> คราบจาระบีเหรอ อันนี้ โอเค ผ่านอ้าวสตาร์ทติดเฉยเลยอะ จอดนานละ อันนี้ก็ โอ้ดูไม่เช็ดเลย เดี๋ยวว่างๆไล่เช็ด ผ่านครับ ไม่มีรั่ว เช็คดูน้ำมันเครื่องครับ โอ้นานๆทำงานครั้งหนึ่งมันก็อย่างนี้แหละ ไหนดูสิ ขาดไหม
ไม่ขาดครับ
ไม่ขาดวะ โอ้ ดูน้ำ ทีนี้ก็มีแต่ใบไม้ เต็มเลย หมุนให้แน่นเลย เฮ้ยวันนี้เป่ากรองกันเด้อ เดี๋ยวจะสตาร์ทให้เนี่ยตรงนี้เป่าตรงนี้แหละอัดจระบีแล้วก็ออกไปเลย แซมวิ่งไม่กล้าสตาร์ทเลยครับ สูบเดียว ปากแตก
เช็ดแล้ว
เข็ดแล้ววะ เช็คด้วยนี่ด้วยเนี่ยเฟืองสวิงเนี่ย ดึงดูด้วย มีไหม
มี
โอเค ก่อนจะออกงานต้องดูทุกจุด เฮ้ยน้ำมันเฟืองสวิงเราเคยถ่ายไหม ถ่ายเลยนะ
ถ่ายตัดเลยครับ
ถ่ายตอนเรามาเปลี่ยนดิ ฝาน้ำมันก็ไม่ล็อก อ่ะมันจะติดไหม อันนี้แบตเตอรี่เราก็ ทำการถอดออกครับ เฮ้ยแบตอยู่ฝั่งนู้นนะ
ไอ้ไอ้เราลิ
เอาดูไฮดรอลิกขาดบ่ ขาดไหม เดี๋ยวเอาไปเติม โอ้ขาดได้นี่ ไปเอาอยู่บ้านดีกว่า เดี๋ยวไปถึงหน้างานกันเดี๋ยวไปให้
เงินเติมน้ำมัน
เติมเดี๋ยวโอนตังให้
เติมจะบาท
เติมเต็มถังเลยอ่ะ เดี๋ยวเราเติมเต็มถังปุ๊บเราจะรู้ว่าวันหนึ่งเราใช้น้ำมันไปเยอะไหม ไม่ใส่แบตเตอรี่บ่
ไปแล้ว
ใส่ละ ไป สตาร์ทติดหรือเปล่าไม่รู้ อ้าวติดไว้ แบตมันเสื่อมนะ หนึ่งลูก แซม เวลาเติมให้ให้มันเหลือนิดนึงอ่ะใส่ อันนี้ด้วยด้วย
อ๋อใช่ครับ
เออบีบใส่อันนี้ด้วยให้มันเต็มอ่ะ ประมาณหนึ่งร้อยนี่แหละ เพราะว่าอันนี้ต้องใช้ตลอดครับ ปั๊มลม โอ้เราก็มีรถไถเดินตามเลยครับ ซื้อมายังไม่ได้ทำอะไรมันเลย กะว่าจะย้อนยุคสักหน่อย อ่าไป ถอยไปก่อน ยกขึ้นนิดนึง ไปไป จะติดตัวนี้ครับ ไปไปยกขึ้นนิดนึง ไปไป อ่ายกขึ้นนิดนึง ไปไป <laughs> อ๋อผ่าน ตรงนี้ต้องย้ายออกแล้ว แซมวิ่งเขาจะย้ายเองครับ เดี๋ยวคนขับก็ต้องไปรับ ที่บ้าน แซมวิ่งก็เริ่มจะเก่งแล้วครับ ต่อไปก็ในอนาคตเขาต้องบริหารเองครับขับเองหางานเองอะไรประมาณนี้ เตรียมไว้ให้หมดแล้ว อาชีพของเขาครับ เตรียมอาชีพให้ ลูกชาย ได้ทำมาหากินครับแล้วแต่เขาจะรักษาได้ นานหรือเปล่าหรือว่าจะมีการพัฒนา ที่ดีไหมมีการซื้อใหม่ไหมอะไรประมาณนี้ครับ ดูเดี๋ยวเรามาเช็คดูกันว่า แผ่นชิมมัน จะใส่ได้อีกไหมเนี่ย น่าจะใส่ได้อีกนิดนึงนะเนี่ย ตรงนี้ เดี๋ยวต้องไปทำบงกี้ใหม่ด้วย ให้มันแน่นๆเนี่ยตัวนี้ก็หลวม ถ้าถ้าทำเนี่ย รูละเนี่ยรูตัวเนี้ยรูละ เราสืบถามไปแล้ว พันแปดครับ ถ้าคว้าน ใส่บูท อันนี้อันนี้ไม่มีบูทครับตัวนี้คว้านเสร็จก็ไอไอเชื่อมแล้วก็คว้าน อันนี้มีบูทฝั่งข้างในเนี่ย เนี่ยทุกตัวเนี่ยข้างละ หนึ่งพันแปดร้อยบาทหนึ่งพันแปดร้อยบาท กี่จุดอะหนึ่งสอง สามสี่ ห้าหก อันนี้ไม่ต้องมั้ยหกประมาณหกจุด เดี๋ยวให้แซมวิ่งอัดจระบีไปเลยครับ เนี่ยมันต้องรักษา ตรงเนี้ยถ้าไม่ถ้าไม่อัดจระบีเลยเนี่ยจะ โอ้ดู ตัวอะไรวะเนี่ย มันจะสึก ง่ายเหล็กสีเหล็กอะ อีกมีอีก เดี๋ยวอาจารย์บีก่อนเนาะ เอ้ยเดี๋ยวสตาร์ทเป่าคลองก่อน แซมวิ่งไม่กล้าสตาร์ทเลย อ่ะเดี๋ยวสตาร์ท สูบเดียวกันครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ